ชิดมาเอาให้ไฟแดงครับยุบย่นให้ได้
โอ้โหเรียกว่ามีแข้งขวานำไปก่อนนะครับแล้วก็ปล้ำในถึงตัวตลอดดูว่าแมกนัมพยายามจะขวางจะแทงสู้ดูนะครับดูลูกขวางแต่ว่าพายเงินไม่สนอาศัยความแข็งแรงเบียดเข้าไปปล้ำในตีไปเรื่อยนะครับตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนมาดูกันที่วงนอกแล้วครับ
ดื้อเลยครับพลายเงินครับ ลุยครับโยนเข่าขวาไปแทงขวา ตีเข่าซ้ายครับ แหมแต่ว่าตีลำบากหน่อยครับแม็กนัมแกชิงขวางหน้าไว้ครับ
แม็กนัมก็ชกในเกมตั้งรับแต่ว่าอาวุธมวยนี้ก็สวยและก็ชัดเจนนะครับอ่ะมาดูความขยันกับ ความสวยงามจะออกใครนะครับยังคงเบียดตลอดเหมือนเดิมพายเงินล็อกเข้าไปปล้ำไป ดูจังหวะการไล่แขนนะครับก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้โหถึงตอนนี้ก็ยังเบียดกันแล้วครับคู่นี้
โอ้ถ้าเบียดแบบนี้ขออีกภาคได้หรือเปล่าครับขออีกภาคได้หรือเปล่าแทงเข่าซ้ายมาโต้คืนด้วยซ้ายครับแทงมาแทงคืนครับไม่มีโกงอยู่แล้วครับ เนี่ยขวาแล้วก็โต้คืนด้วยเข่าขวาครับแทงซ้ายพยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับข้างบนของแม็กนัม
โอ้โหโอ้โหมาถึงตรงนี้ครับมาเสียบเข้าไปแม็กนัมเสียบเข้าไปเอาพายเงินครับ